สวัสดีค่ะ ติดตามอาเซียนอัปเดตกับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาเซียนอัปเดตพาไปติดตามความร่วมมือของ EU ที่นำโดยเยอรมนีพัฒนาการขนส่งรวมถึงโลจิสติกของธุรกิจในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือว่า GMS นะคะ เพื่อให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยมุ่งไปที่ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเป็นหลักค่ะ ซึ่งก็อาจจะสอดคล้องกับทิศทางที่ธุรกิจ SMEs กำลังเติบโตในหลายประเทศอาเซียน โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจใหม่ CLMV ค่ะ แม้ประเทศ GMS ส่วนมากจะถูกจัดเป็นกลุ่มประเทศเศรษฐกิจใหม่ของอาเซียน แต่ว่าความเติบโตทางเศรษฐกิจก็ทำให้การเชื่อมโยงขนส่งหรือว่า Connectivity ของ 4 ประเทศ CLMV กว้างออกไปรวมถึงอาเซียนด้วยกลายเป็นที่จับตา ธุรกิจ SME ที่กำลังเติบโตใน GMS โดยเฉพาะ CLMV ก็ทำให้การขนส่งธุรกิจเติบโตตามไปด้วย เห็นได้ชัดจากการที่รถบรรทุกเดินรถขนส่งอยู่ภายใน GMS มาจากธุรกิจ SME มากถึง70%ของภาคการค้าทั้งหมดค่ะ
เราไป survey ดูในที่ลาว พม่ากับเขมรปรากฏว่า 70% ของ รถบรรทุกเนี่ยมาจากเจ้าของที่เป็น SME ซึ่งมีรถไม่เกิน 10 คัน อันนี้ก็คือเพราะนั้นการเน้นที่ไปถึง SME เนี่ยจะเป็นบทบาทสำคัญมากที่จะสามารถที่จะลด คาร์บอนลงได้ แล้วก็สามารถที่จะให้เขา มี รายได้ที่ดีขึ้น
One most important is the information about the financing product. And also it is two ways. First of all, most of the enterprises, they do not have adequate information
ผู้ที่ทำงานด้าน การลงทุนในกลุ่มลุ่มน้ำโขงตอบคำถามที่ว่า
on what are the different sources of finance.
SMEs ของ CLMV จะประสบภาวะ อย่างที่ไทยเคยเผชิญมาก่อน
And at the same time,
หน้าหรือไม่
the financial institution.
ว่าการเข้าถึงข้อมูลเพื่อให้ SMEs เข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายขึ้น ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่กลุ่มประเทศ CLMV น่าจะถอดบทเรียนไปปรับใช้ จากการที่ SMEs ใน CLMV ยังคงประสบปัญหาการเข้าถึงแหล่งทุนอยู่ไม่น้อย ลักษณะทางภูมิศาสตร์และการเดินหน้าด้านเศรษฐกิจที่ SME ไทยเปิดตลาดมาแล้วก่อนหน้า เริ่มรุกต่างชาติมากขึ้น ก็ทำให้ไทยที่มีที่ตั้งเป็นศูนย์กลางของประเทศแผ่นดินใหญ่อยู่เดิม ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของ SME ในอาเซียนตามไปด้วย ซึ่ง SME ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นฟันเฟือง ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ CLMV ที่สำคัญนะคะ จากการสำรวจที่ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่า ADB พบว่า SME มีส่วนในการจ้างงานในกลุ่ม GMS มากถึง70%ด้วยกันค่ะ ก่อนหน้านี้ดิฉันมีโอกาสได้พูดคุยกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแถลงข่าว วัฒนธรรมและท่องเที่ยวของลาวค่ะ ก็คือรัฐมนตรีสวรรครราชมนตรีค่ะ เขาบอกว่านอกจากการเคลื่อนย้ายแรงงานรวมถึงการเพิ่มรายได้ต่อหัวของลาว ให้อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี 2563 การส่งเสริมธุรกิจ SMEs ก็ถือเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญค่ะ ที่ตั้งใจจะเดินหน้าทั้งในลาวและประเทศอาเซียนอื่นๆด้วยแล้วกลับมาติดตาม ASEAN Update ได้อีกครั้งทุกวันจันทร์ในข่าวดึกไทย PBS ค่ะ